สวัสดีครับ ปรัชญาแห่งสติ 7 ประการ แนวคิดเรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง 1. ศิลปะแห่งความนิ่ง บางครั้งการหยุดอยู่เฉยๆ ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นการเปิดพื้นที่ให้ใจได้ฟังเสียงของตัวเอง 2. เลือกปล่อยวางต่อสิ่งที่ไม่คู่ควรกับพลังใจ เราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแบกทุกเรื่อง พลังใจของมนุษย์มีจำกัด และสิ่งที่ทำให้มันรั่วไหลเร็วที่สุด 3. หลักแห่งถ้อยคำที่ผ่านการกลั่นกรอง การพูดให้ช้าลง คือการให้ปัญญามีเวลามาถึงก่อนคำพูด เมื่อเรากลั่นกรองคำถ้อยคำที่ออกมาจะไม่ทำร้ายใคร 4. ความกล้าหาญในการถอยอย่างมีศิลปะ การถอยไม่ใช่ความพ่ายแพ้ มันคือการอ่านจังหวะของชีวิตให้ออกต่างหาก 5. คุณค่าของความเงียบอันเปี่ยมพลัง ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือพื้นที่ที่ความเข้าใจค่อยๆ งอกงาม 6. การมองเห็นผลลัพธ์ก่อนการลงมือทำ ปัญญาเกิดขึ้นก่อนการกระทำ เมื่อเรามองเห็นผลที่จะตามมา เราจะตัดสินใจได้ดีขึ้น และไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ชั่ววูบ 7. การให้อภัยเป็นการปลดปล่อยตนเอง การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ให้ใคร แต่คือการชนะใจตัวเอง หวังว่าจะเป็นเหมือนลมหายใจที่ทำให้คุณรู้สึกเบาสบายขึ้น